นี่ก็น็อตฝากระโปรงเลยนะฮะ ไม่มีขยับนะครับอย่าพูดถึงเรื่องรอยเนี่ยขนแมวผมยังหาแทบไม่เจอเลยโห โคตรว้าวเลย จะเริ่มจากตรงไหนก่อนแล้วเพราะมันใหม่ขนาดนี้ยางก็เนี่ยจะเปลี่ยนมายังไม่ถึง 20,000 โลมั้งหมื่นกว่าโลอะประมาณนี้นะครับโคตรดีผมบอกให้คือตอนสมัยก่อนที่ผมใช้ GE ผมก็ใช้คู่หน้าเป็นดิกเซลเหมือนกัน โหเบรกนี่เหนือชั้นมากบอกเลยไฟเดิม2ฝั่งเลยใสแล้วก็สปอยเลอร์ฟิต RS อันนี้โช้ค RSR Base I นะครับตัวท็อปเบิกใหม่ 50,000 นะ เสียงคันจริงจะบอกเลยว่าบางทีผู้หญิงเนี่ยยังไม่รู้เลยว่ารถคันนี้ใส่ท่อ สวัสดีครับผมวันนี้พบกับคลิปพิเศษนะครับวันนี้มาถ่ายคลิปกันที่ Car Care Wow Wash Club ลำลูกกาคลอง4นะครับก็เป็น Car Care ที่ผมใช้บริการล้างรถอยู่ วันนี้จะมาแนะนำรถเพื่อนอันนี้รถเพื่อนผมเองเลยนะคันนี้ใช้ตั้งแต่ป้ายแดงนะครับเป็น Honda Jazz ตัวท็อป SV ปี 2009 นะครับมือเดียวป้ายแดงรถเพื่อนผมแท้ๆเลยเห็นมาตั้งแต่ใช้แรกๆจนถึงวันนี้เลย ไมล์ 181,000 กิโลเมตรนะฮะแล้วก็ service ครบ service เต็มเดี๋ยวเราจะมาค่อยๆบรรยายกันว่า คันนี้ มันดียังไงแล้วมันมีอะไรบ้างนะครับ ก็ เริ่มจากรอบนอกก่อน รอบนอกตัวรถเนี่ยคันนี้เป็นสีขาวเดิมโรงงานนะฮะ สีเต็มสีเดิมน็อตไม่มีขยับนะฮะน็อตไม่มีไขเลยสีที่เป็น body เหล็กเดิมทุกชิ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มให้ดูรายละเอียด ด้านหน้าก่อน ด้านหน้าเนี่ยนะฮะ จะมีของแต่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือตัวนี้เขาเรียกว่า เป็นไฟตัดหมอกของฟิตตัวนอกมันจะเป็นสีออกแบบลุ้งๆนิดนึงอะนะฮะฟิตตัวนอกก็หลายตังค์อยู่นะแพงอยู่คู่นึงก็น่าจะประมาณสัก คู่ละประมาณเท่าไหร่นะครับ น่าจะประมาณหลักหมื่นประมาณหลักหมื่นหมื่นกว่าบาทอ่ะคู่นี้หมื่นกว่าบาทนะฮะ ต่อมาไล่เรียงมาเลยด้านหน้าข้างรถอ่ะมาเริ่มจากล้อก่อน ล้อเป็นล้อเลขอบ16ล้อเลแท้นะฮะล้อเลแท้เนี่ยสีเดิมนะ สีเดิมเลยแล้วเบามากรุ่นนี้นะฮะรัดกับยาง Bridgestone RE 004นะฮะยางก็เนี่ยจะเปลี่ยนมายังไม่ถึง 20,000 โลมั้งหมื่นกว่าโลอะประมาณนี้นะครับยางเป็นสัปดาห์ที่2ปี21นะฮะแต่น่าจะเปลี่ยนช่วงประมาณปลายปี21แหละนะฮะประมาณนั้นนะอู้ยางใช้ได้อีกนาน อ่ะเริ่มมาดูจากสีสันตัวรถเนี่ย ขอบอกเลยว่าอย่าพูดถึงเรื่องรอยเนี่ยขนแมวผมยังหาแทบไม่เจอเลย แล้วไอ้พวกขอบยางตัวรถเนี่ย เนี่ยคือขอบยางที่เป็นขอบยางเดิมรถนะฮะ180,000 โลเดิมเป็นขอบยางเดิมตัวรถที่ผมเห็นเนี่ยนะ เดิม ไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยถอดและไม่มีแห้งไม่มีแตกไม่มีขาดเดิมโรงงานเลยเพราะว่าคันนี้เนี่ย เพื่อนผมแทบไม่เคยจอดตากแดดเลยเขาจอดในร่มตลอดทั้งที่ทำงานที่บ้านที่ทำงานนะฮะไปจอดในร่มตลอดนะฮะ หลังคาเนี่ยที่ดูเนี่ยโอ้โหเดิมใสจัด ไม่มีรอยขี้นกไม่มีรอยบุบเบิบขีดขูดเลยไม่มีเลย โอ้โหนี่ รถแจ๊สรักษาขนาดนี้นี่โอ้โหผมว่าบางทีเอี่ยมกว่ารถเบนซ์บางคันที่ผมเคยเห็นอีกนะ อันนี้พูดจริงๆอยากให้มาดูคันจริงครับนี่แค่รายละเอียดด้านหน้าด้านข้างนี่ก็โอ้โหน้ำลายไหลแล้ว จานเบรกคันนี้ของดิกเซลนะฮะ ยกชุดเลยทั้งคันทั้งจานเบรกทั้งผ้าเบรกเนี่ยเป็นดิกเซลเลยนะฮะทั้งหน้าหลังลักษณะจานเบรกดิกเซลจะมีซ้อร่องทั้งหน้าทั้งหลังเลยจานหน้าจะใหญ่กว่าข้างหลังหน่อยนะครับเดี๋ยวย้อนไปดูจานเบรกข้างหน้านิดนึง จานเบรกข้างหน้าก็จะใหญ่กว่าข้างหลังหน่อยนะฮะประมาณนี้นะเป็นผ้าเบรกดิกเซลหมดเบรกโคตรดีผมบอกให้คือตอนสมัยก่อนที่ผมใช้ GE ผมก็ใช้คู่หน้าเป็นดิกเซลเหมือนกัน โหเบรกนี่เหนือชั้นมากบอกเลย อ่ะ รายละเอียดต่อมา มาวนมาดูด้านท้ายกันมั่ง ด้านท้ายก็จะมีของแต่งนิดหน่อย ก็จะมี ในส่วนของสปอยเลอร์นะฮะเป็นของฟิตตัวนอกฟิต RS นะฮะสปอยเลอร์ฟิต RS ก็เก็บสีเดิมกับตัวรถนะครับอันนี้ต้องมีทำสีแล้วเพราะมันเป็นของแต่งนะฮะเอาเป็นว่าหายากมากไฟก็จะเป็นฟิต RS นะครับของญี่ปุ่นเดี๋ยวนี้คู่เป็นหมื่นแล้วล่ะผมว่าไม่เบาแล้วแต่ก่อนคู่ไม่แพงเดี๋ยวนี้น่าจะมีหมื่นกว่าแล้วนะฮะ เนี่ย ปัดน้ำฝนหลังเลยตัวอะไรเนี่ยพลาสติกยังดูเดินไม่ยางเยิงเลยตรงนี้นะครับจริงๆท่านผู้ชมดูในรถถ้ารักษานะยางตรงนี้ มันจะไม่ยุ่ยไม่เปื่อยไม่นี่คือยางเดิมนะครับไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยพอจะขายแล้วเจ้าของมาเปลี่ยนไม่ใช่แบบนั้นนะ เดิมหมด ก็แล้วก็ของแต่งก็จะมีชุดท่อข้างล่างเนี่ยก็จะเป็น เดี๋ยวพาดูท่อข้างหลังเป็น 5 Seagen นะครับตรงรุ่น พักกลางเนี่ยตอนพักกลางเดี๋ยวจะมีรูปตอนที่ถ่าย insert ไอตัวถ่ายตัวทัสซีให้ดูก็คือพักกลางจะเป็นของ HKS เป็นชุดคิดแท้หมดนะครับตรงรุ่นหมดเป็นขนาดตรงรุ่นหมด ไม่ใช่ว่าใส่แล้วไปจูนซิ่งอะไรไม่ใช่ประมาณนี้นะฮะ อันนี้พาดูรอบคัน ก็สีเดิมหมดเลยคันนี้สีเดิมหมดนะฮะ สีเดิมทั้งคัน รายละเอียดฝั่งนู้นฝั่งนี้คือสวยงาม วิบวับหมดเลยนะฮะ ก็ประมาณนี้ เนี่ยเดี๋ยวลองไล่ๆดูคือรถเนี่ยถ้าสีติดเดิมเนี่ยเรามองเนี่ยมันจะเป็นผิวส้มแบบเนี้ยเนี่ยออกเป็นเลือดส้มอย่างนี้เลยคือมันจะไม่แบบว่า ไม่เงาเลยจนเกินไปมันจะผิวมันจะเป็นเม็ดส้มนี่สีเดิม เนี่ยใครหาแจ๊สอยู่ ไปดูเหอะคันนี้มาดูเหอะผมว่าซื้อว่ะหายากมากกว่าแบบเนี้ยเอาแค่ภายนอกก็น้ำลายไหลแล้ว นะฮะล้อสี่เส้นยางสี่ข้างไม่มีแตกไม่มีรอยนะครับกิ๊บกิ๊บ เนี่ยไฟหน้ารถเนี่ยใส่ปิ๊งเลย ไฟเดิมนะครับไฟเดิมสองฝั่งเลยใสแล้วก็ข้างในเขาจะใส่หลอด LED ละ LED ค่า standard สองฝั่งก็จะได้สว่างขึ้น แผงจิ้งหรีดรถนะครับแผงจิ้งหรีดด้านหน้าเนี่ยแผงจิ้งหรีดเดิม เนี่ยเดี๋ยวตากล้องแผ่นตรงนี้นิดนึงเดี๋ยวให้ดูให้ใครเลยดูแผงจิ้งหรีด มันสวยมาก เดี๋ยวพามาดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับ เริ่มไล่ดูจากนี่น็อตฝากระโปรงเลยนะฮะไม่มีขยับนะครับ น็อตแก้มเนี่ยไม่มีขยับเนี่ย คานหน้าเนี่ยสีเดิมกริบแห้งกริบไม่มีขยับนะฮะ เดิม เดิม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  ห้องเครื่องนี่แห้งเดิมแต่คือยังไม่ได้ล้างห้องเครื่องนะครับก็คือให้ดูเดิมๆนะครับเพราะรถใช้งานนะครับอาจจะมีฝุ่นมีสกปรกมั่ง แต่ไม่มีสนิมไม่มีขี้เกลือไม่มีคราบน้ำมันเครื่องอะไรแน่นอนโอ้โหเขาดูแลดีตลอดนะฮะเดี๋ยวลองไปสตาร์ทเครื่องให้ฟังว่าเสียงเครื่องเป็นไงเดี๋ยวให้ดูตั้งแต่เริ่มสตาร์ทเครื่องเลยแล้วเดี๋ยวจะให้ฟังทั้งเสียงเครื่องเสียงท่อด้วยว่าเป็นไงเนี่ยสตาร์ทแล้วนะครับ อันนี้ผมไม่เปิดแอร์นะเดี๋ยวให้ฟังเสียงเดินเบาของเครื่องยนต์ก่อน เสียงเครื่องเพราะมากเงียบมากเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุก6 เดือนตามระยะตลอดนะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์อะไรนี่เปลี่ยนตามระยะตลอด service เต็มระบบหมดนะฮะเกี่ยวกับเครื่องยนต์ยางแท่นเครื่องแท่นเกียร์อะไรพวกนี้นะครับบูทเบิร์ดอะไรต่างๆคือเพื่อนผม service เต็มระบบหมดไม่ปล่อยให้แตกขาดหรือเกิดกังแน่นอน นี่ดูสิเสียงเครื่องเดินเงียบนิ่ง ก็เดี๋ยวเราไปฟังเสียงท่อด้านหลังกันเลยว่าเสียงท่อเป็นยังไง คือในคลิปเนี่ยผมใช้ไมค์เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ยินเสียงท่อมากแต่ว่า เสียงคันจริงจะบอกเลยว่าบางทีผู้หญิงเนี่ยยังไม่รู้เลยว่ารถคันนี้ใส่ท่อเพราะว่าเขาใช้ชุด kit แท้ ของตรงรุ่นและของญี่ปุ่นแท้มันจะเงียบนุ่ม คือเวลากดอาจจะมีเสียงกำลังดีอะครับแต่ว่าเดินบงเดินเบาหรือว่ารอบสูงๆก็ไม่ได้ดังไม่ได้แผดนะฮะผม confirm ว่า เสียงเพราะเสียงดีดูผู้ดีจริงๆเราแต่งรถกันแบบผู้ใหญ่แล้วก็ต้องใช้งานได้ดีด้วยวิ่งดีด้วย ที่สำคัญกรองอากาศเป็นรูปแบบเดิมแต่เป็น กรองของ BMC นะครับก็รู้กันอยู่แบรนด์นี้ของดีขนาดไหนนะฮะ รายละเอียดเครื่องยนต์ประมาณนี้ก่อนนะครับ แจ่มเลย ทุกคลิปนะครับต้องเน้นย้ำก็คือใต้ท้องนะครับ ก็คือรถเราเนี่ยทุกคันเนี่ยนะฮะต้องไม่มีสนิม ไม่มีขี้กงขี้เกลืออะไรทั้งสิ้นนะครับก็อันนี้ถือว่าได้ดูใต้ท้องรถแล้วได้ดูของแต่งไปด้วยนะครับอันนี้โช้ค RSR Base I นะครับตัวท็อปเบิกใหม่ 50,000 นะ แล้วก็เนี่ยให้ดูสภาพท่อด้านหลังด้วยท่อไฟซีเกนนะฮะ งดงามมากสภาพดีนะครับ อันนี้จะเป็นใต้ท้องด้านหลังนะครับให้ดูคร่าวๆประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเรามามุดดูกันได้นะครับเวลามาดูอันนี้ เป็น ใต้ท้องฝั่งด้านข้างขวานะครับท่อนกลางหม้อพักกลางเนี่ยถ้อยเสียท่อนกลางจะเป็นชุดคิดของ HKS นะครับ แล้วก็มีกันโคลงต่างๆของ Hardless นะฮะ ชื่อชั้นคงไม่ต้องบอกแล้วว่าดีและดังขนาดไหนนะฮะอันนี้ ใต้ท้องฝั่งด้านขวานะครับ ใต้ท้องด้านหน้านะครับ ไม่มีสนิมไม่มีขี้เกลือไม่มีรั่วซึม low center ด้านหน้านะฮะของ Hardless ใช่ไหมฮะของ Hardless นะครับ นะฮะอาจจะถ่ายไม่มุดไม่เห็นแต่ว่าเปลี่ยนเป็นของดีหมดเลยนะฮะตามที่ผมบอกเลย low center เนี่ยมันจะอยู่ตรงด้าน ใต้ล้อนะครับคือมันอาจจะถ่ายไม่เห็นนะฮะแต่ว่าคันนี้ทำ weight balance มาแล้วนะฮะที่พี่โอ๊ตเอมอเตอร์นะครับ ผมจะบอกว่าแจ๊สน้อยคันนะที่จะทำแบบ weight balance เนี่ยผมว่าไม่มีหรอกคันนี้สุดจริง จบภาพใต้ท้อง ด้านข้างด้านซ้ายนะครับดูกันว่าใสขนาดไหนคุณเคยเห็น Honda Jazz ปี 09 ใต้ท้องใสขนาดคันนี้ไหมล่ะส่วนตัวผมไม่เคยนะคันนี้คันแรก บอกเลยโคตรเอี่ยม เดี๋ยวต่อมาพาดูรายละเอียดเกี่ยวกับซอกประตูตัวถังรถนะครับ เริ่มจากด้านหน้าก่อนนะฮะเนี่ยอันนี้เป็นน็อตแก้มนะครับไม่มีขยับไม่มีไขนะครับ ต่อเนื่องมาที่กระดูกงูด้านหน้าฝั่งขวานะครับเนี่ยผมค่อยๆไล่ดู น็อตประตูอะไรไม่มีไขนะฮะสติกเกอร์แรงดันลมยางอยู่ครบนะครับ เนี่ยนะฮะแห้งเดิมหมดนะฮะเนี่ย ให้ดูหมดพวกตะเข็บประตูเนี่ยอันนี้เป็นชุดของด้านหน้าขวานะประมาณนี้ ต่อไปเรามาดู ประตู หลังขวา ไล่มาดูนะฮะ เดิมหมดเดิมหมดเดิมหมด กระดูกงูเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดใครมาดูเนี่ยฮะสามารถมาดึงดูได้นะครับเพียงแต่เราจะไม่ดึงเข้าดึงออกบ่อยๆเดี๋ยวมันช้ำมันเสียหมด มาดึงถ้าเกิดจะซื้อมาดึงดูได้เลยครับกระดูกงูเม็ดอาร์ตเนี่ยเดิมทุกชิ้นนะครับ เนี่ยด้านหลังนะฮะน็อตไม่มีขยับไม่เคยเปลี่ยนลูกยางไม่ได้ทำรางน้ำอะไรต่ออะไรมาทั้งสิ้นฮะแห้งเดิมหมดนะให้ค่อยให้ดูนะฮะ ไล่ดูได้หมด ต่อมาไปที่ประตูหลังซ้ายนะครับ ประตูหลังซ้าย เดิม เนี่ยสติกเกอร์เนี่ยยังอยู่เลยนะฮะ เดิม ประตูหน้าซ้าย ไคลแม็กเลย Honda นะเนี่ยต้องมีเพจสีเขียวแบบนี้นี่เพจเดิมโรงงานเลยนะครับ หมุดไม่เคยถอด ไม่มีการแปะเปิดอะไรมาใหม่ไม่มีเรือไม่มีรอยเดิมสนิทนะฮะ นะฮะ โอเคอันนี้รายละเอียดซอกประตูนะประมาณนี้ ต่อมาเดี๋ยวพามาดูในรถครับโอ้โห โคตรว้าวเลย จะเริ่มจากตรงไหนก่อนแล้วเพราะมันใหม่ขนาดนี้ เดี๋ยวขอสตาร์ทรถไปด้วยนิดนึงเพราะว่าร้อนแล้วก็อยากให้เห็นสีสันด้วย โหสตาร์ทชึ่งเลยอ่ะ โอ้โหสุดยอด เริ่มภายในก่อนก็คือเป็นตัวท็อปเดิมก็จะมีไอตัว paddle shift ซ้ายขวานะครับ แล้วก็ แต่แอร์จะเป็นแอร์ธรรมดาเป็นแอร์มือหมุนธรรมดาแล้วก็หน้าจอเนี่ยเปลี่ยนมาแล้วเป็น Pioneer ตัวท็อป บลูทูธ Apple CarPlay อะไรได้หมดนะฮะ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็นหนังดำด้ายส้ม หัวเกียร์ก็เป็นหนังดำด้ายส้มสภาพดีดีแล้วก็เบาะสองข้างเนี่ยคู่หน้าเนี่ยทำเป็นหนังแท้นะครับทำที่วิชัยนะครับเช็คประวัติได้เลยนะ เบาะสภาพดีมาก คือทำมาก็คือทำมาขับคนเดียวแหละแทบไม่มีใครนั่งไม่มีใครอยู่ด้วยเลย แล้วก็ชุดลำโพงเนี่ยของยี่ห้อ อะไรนะเดี๋ยวนะ
Micro Precision
Micro Precision โอ้ยี่ห้อนี้ถ้าเกิดคนแม่นเรื่องเครื่องเสียงนี่คือจะรู้นะว่าแพงมากและเสียงโคตรดีแต่พอดีผมไม่ได้มีแผ่นมีอะไรมา test นะครับแต่เคยฟังอยู่ว่าเสียงดีมาก มาลองฟังกันดูได้ถ้ามาดูรถอ่ะนะฮะแล้วก็ไมค์เดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะไมค์เดี๋ยวถ่ายหน้าไมค์ให้ดูก่อนไมค์ 180,000 กิโลเมตรอ่ะซูมเข้าไปหน่อย นะครับไมค์แท้ service ทุกอย่างเต็มระบบนะครับ service ทุกอย่างเต็มระบบแล้วก็มีไอ้ตัวนี้ด้วยเนี่ย มีไอ้ตัวไอ้เขาเรียกว่าไอ้ตัวดูอุณหภูมิเครื่องยนต์อะไรเงี้ยเพราะว่า Honda มันจะไม่มีอุณหภูมิหม้อน้ำก็ติดเพิ่มนะครับสวยงาม นะครับ เดี๋ยวดับเครื่องนิดนึงแอร์เย็นมากแอร์เย็นมากเดี๋ยวพามานั่งหลังหน่อยว่าสบายไหม นี่ Honda Jazz เนี่ยใครบอกว่ารถเล็กนั่งหลังอึดอัดบอกเลยเนี่ยข้างนั่งหลังสบายมากผมก็สูงประมาณเกือบ180หนักประมาณ70นะข้างหลังก็นั่งสบายแต่ข้างหลังจะเป็นเบาะเดิมนะครับเป็นเบาะเดียวกับลายหนังแผงข้างนะครับนะฮะ ก็นั่งสบาย headroom สบายแล้วก็ หลังคาเนี่ยคันนี้เนี่ยดูสิ รอยแทบไม่มีแต่หลังคาใหม่เอี่ยมเลยสะอาดมากหลังคานี่สะอาดมาก โอ้โหเบาะเบอะนี่ เฮ้ยผมไม่เคยเห็นแจ๊สคันไหนสภาพแบบนี้ผมบอกเลยรถเพื่อนผมน่าจะอันดับต้นๆประเทศเลยว่ะผมว่า คือไม่ใช่ว่าโม้ขายเลยนะเพราะช่วยขายให้เพื่อนนี่คือ รีวิวให้อย่างเดียวครับผมไม่ได้ผลประโยชน์อะไรอยากให้ใครที่หา Honda Jazz ได้รถดีๆอย่างคันนี้ไปผมบอกเลยว่าหาไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวเราจะบอกราคาช่วงท้ายคลิปชมตามกันไปก่อน มาดูด้านหลังหน่อย นะฮะ ด้านหลังก็เดี๋ยวผมจะเปิดไอ้แผ่นยางอะไหล่ข้างหลังให้ดู ข้างหลังนี่ก็แห้งเดิมยางอะไหล่ทุกอย่างอยู่ครบเครื่องมือไอตัวยกลงยกรถยกล้ออะไรอยู่ครบหมดนะครับ เนี่ยแผ่นอะไรตัวอะไรพวกนี้ยังสภาพใหม่ดีอยู่เลยไม่เคยชื้นไม่โดนน้ำไม่อะไรทั้งสิ้นใหม่ แบ็คไลท์ด้านหลังเนี่ยบอกเลยว่ารอยแทบหาไม่เจอ ขนของบ้างหรือเปล่ายังไม่รู้เลยคันนี้น่าจะไม่แทบไม่เคยขนเลยแหละสะอาดเอี่ยมมาก อ่ะ เราไล่ดูประมาณนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเพิ่มเติมนิดนึงอ่ะน็อตฝากระโปรงข้างหลังไม่มีไขนะครับเดิมนะครับเดิมหมดนะฮะ ประมาณนี้รางน้ำซอกประตูอะไรเดิมหมด อ่ะโอเค รายละเอียดเพิ่มเติมนิดนึงนะครับบางทีเราเน้นตัวรถไปด้วยอาจจะพูดไม่ครบเดี๋ยวผมจะให้รายละเอียดเรื่องคันนี้ความพิเศษเรื่องของแต่ง ก็จะมีเริ่มจากจุดแรกก็จะมีล้อเลนะ ล้อเลขอบ16ของแท้ นะฮะ4วงยาง Bridgestone RE 004 4เส้นนะครับโช้คเบิกใหม่เป็น RSR Base I นะฮะ 50,000 กว่าบาทเบิกใหม่ นะครับ แล้วก็ท่อไอเสีย HKS นะฮะ ท่อไอเสียตรงพักกลาง HKS พักหลังเป็น ของไฟซีเกนนะครับเป็นชุด kit แท้หมดเบรกเป็น Dixcel จาน Dixcel 4 อัน นะฮะแล้วก็เบรก Dixcel ผ้าเบรก Dixcel 4 ล้อนะฮะจาน 4 อันนะฮะภายในเป็นจอไพโอเนีย ลำโพง ผมจำชื่อไม่ได้แล้วของไอ้นี่อะไรไอ Micro Precision นะฮะ ทวนลำโพง Micro Precision นะฮะจอ Pioneer Bluetooth Apple CarPlay Android CarPlay อะไรได้หมดนะฮะ กรองอากาศ BMC แล้วก็บูชต่างๆข้างล่างเนี่ยพวกบูชไอ้ลูกยงลูกยางอะไรต่างๆเป็นของพวก ไอ้ Hardless หรือ Hardless แล้วแต่คนเรียกนะฮะ ก็แล้วก็พวกอัพ service เต็มระบบหมดของลงของเหลวสายพงสายพานลูกยางอะไรตัวอะไรบูทเบิร์ดรถไม่มีเสียงขับเงียบกริบนะฮะ ก็คือคร่าวๆเนี่ยที่พูดมาเนี่ยมันพอควรแต่อาจจะมีตกหล่นเลยมากแต่เดี๋ยววันมาดูรถเนี่ยเราไปดูกับเจ้าของรถไปดูกับเพื่อนผมได้เลยผมให้ไปดูกับเพื่อนผมเลย มันจะมีรายละเอียดจุกจิกจุกจิกที่เราอยากรู้หรือว่ามันอาจจะมีเพิ่มกว่านี้อีกเดี๋ยวบอกกันนะครับ ตกหล่นอะไรไปก็เดี๋ยวสอบถามเพิ่มเติมกันได้เนาะโอเคงั้นเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเรามาฟังสรุปกัน ครับก็เดี๋ยวสรุป คงอยากรู้แล้วพูดกันมานานมีอะไรต่ออะไรมั่งประเด็นสำคัญเลยคือเรื่องราคา คันนี้เท่าไหร่เดี๋ยวผมขอทวนสเปคก่อนเดี๋ยวพูดถึงสเปครถพอนะของแต่งก็บางทีพูดไปในคลิปเยอะแล้วจะเป็น Honda Jazz นะครับตัวท็อป 1.5 SV ปี 2009 แท้นะครับยังไม่ minor change นะเป็น 09 แท้ไมล์ 181,000 กิโลมือเดียวป้ายแดงเป็นรถเพื่อนผมเองนะครับสีขาวเดิมโรงงานไม่เคยชนน็อตไม่ขยับ ของแต่งรายละเอียดตามในคลิป วันนี้เราเสนอขายกันนะฮะ 299,000 บาท คุ้มไหมกับสิ่งที่ผมรีวิวที่พูดมารวมถึงสภาพรถของแต่ง ส่วนตัวผมจะบอกเลยว่า ต่อให้ซื้อรถเดิมๆไปแต่งเอง สภาพนี้แต่งเกินราคานี้แน่นอนครับเกินไกลด้วยผมจะบอกว่าคันนี้ของแต่งประมาณ 300,000 บวกลบได้นะ ถ้าไล่เรียงกันประมาณนี้นะครับเพราะใส่ของดีทุกชิ้น นะฮะ แล้วก็ท่านสนใจอยากดู ผมให้ไปดูกับเจ้าของรถคือเพื่อนผมเองเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้เบอร์แล้วไปติดต่อคุยเจ้าของรถชื่อเขาเลยเขาใช้ตั้งแต่ป้ายแดงให้ไปดูกัน ลองขับหรือพูดคุยอะไรให้พอใจ ผมจะบอกเลยว่าถ้าหาแจ๊สโฉมนี้รุ่นนี้อยู่นะ ซื้อเถอะคันนี้เชื่อผม ส่วนตัวคือผมคนเล่นรถแล้วผมเป็นคนขายรถด้วยผมเห็นแบบนี้ถ้าผมหาอยู่ผมบอกเลยผมซื้อนะฮะแล้วราคานี้ผมบอกเลยว่าคุ้มมากท่านไปซื้อมาแต่งเองเกินครับแล้วสภาพสารตั้งต้นสภาพรถไม่ได้อย่างคันนี้ด้วยผมบอกให้ นะฮะ เอาเป็นว่าซื้อไปเนี่ยผมบอกเลยคันนี้เติมน้ำมันขับจบไม่ต้องไปเฮ้ยซื้อไปผมต้องซ่อมอะไรไหมผมต้องทำอะไรไหมผม service อะไรไหมไม่ต้องผมบอกเลยซื้อไปเติมน้ำมันขับอย่างเดียวนะฮะเหมาะมากขับใหม่ขับเก่าคุณจะเป็นมือใหม่มือเก่าซื้อไปเก็บซื้อไปสะสมซื้อไปเป็นรถคันแรกซื้อให้เมียให้ญาติให้พ่อให้แม่ผมบอกว่าโคตรคุ้มไม่มีหมกแม้แต่ชิ้นเดียวคุณไปเจอเจ้าของได้เลยนะฮะอ่ะวันนี้จบการรีวิว รถเพื่อนผมคร่าวๆก่อนนะฮะรีวิวกันแบบตรงๆจริงใจและผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียเพราะว่าอยากให้คนซื้อคนขายเขาได้เจอกันให้ได้เจอสิ่งดีๆจริงๆนะฮะ และผมฝากนิดนึงฝากกดไลค์กดติดตามกดคอมเมนต์ให้ช่องผมนิดนึงเนาะถ้าชอบก็ให้กำลังใจนิดนึงเพื่อเป็นกำลังใจการทำคลิปหรือว่ารีวิวรถอะไรคันต่อไปแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าคันหน้าจะเป็นรถอะไร ผมจะเอารถอะไรมาขายหรือว่าเป็นรถอะไรก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวพบกันกับคลิปหน้าคันหน้าฝากด้วยนะครับ175 CarHouse ผมเอกนะครับแล้วก็ช่องทางติดต่อ อยู่เบอร์ด้านล่างนะลงไว้เนาะหรือว่าเข้าไปดูในเพจผมได้อยู่ที่175 CarHouse เราจะลงไว้เดี๋ยวผมลงไว้ให้นะครับชื่อเพจติดต่อเบอร์โทรศัพท์ข้างล่างนะฮะดูได้นะฮะส่วนรถคันนี้ย้ำอีกทีจะไปดูเดี๋ยวผมจะให้เบอร์เพื่อนผมไปติดต่อดูกันสถานที่เดี๋ยวบอกอีกทีนะฮะแต่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยแหละนะครับงั้นวันนี้ลากันแค่นี้ก่อนขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ